สององศา งง
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเช้า
ไม่ค่อยได้ตื่นเช้า หนาวขนาดไหนเดี๋ยวให้ดู อันนี้นี่ที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ เป็นการเดินเขาที่ง่ายมากอะ ไม่โดสวัสดีค่ะ Pim So Pim ค่ะ เราจะมาเดินป่าแล้วก็นอนในแคมป์กันที่คามิโคจิค่ะ นี่ติดภูเขาเลย ไม่รู้ในวิดีโอเห็นปะนะ อันนั้นจะเป็นภูเขานะ ห้องกว้างๆแบบนี้เลย เป็นจุดที่ได้วิวดีที่สุด ตอนนี้ก็เดินออกมากันแล้วนะคะ ก็สององศา เจ็ดโมงจะแปดโมงแล้ว
ต่ำกว่าสององศาก็ได้นะโซ
สององศา สององศาเดี๋ยวดูดูเสื้อ ดูชุด อันนี้คือชุดสำหรับสององศา
จะทุ่มอุ่นนี่ปะเต็มเลย
<laughs> ถุงอุ่นเต็มตัว การเดินป่าครั้งนี้พิมจะแบ่งเป็นรอบเช้ากับรอบบ่ายค่ะ รอบเช้าเส้นทางจะเป็นเส้นทางทางทิศตะวันออกของสะพานขับปะ โดยไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือเมียวจินอิเกะค่ะ รวมระยะทางไปกลับจากสะพานขับปะเกือบ หก กิโลเมตร สำหรับคอร์สครึ่งวันเช้าเรานะคะ จะเป็นคอร์สยาวประมาณ หก กิโลเมตร ก็จะใช้เวลาประมาณ ที่เขาบอกนะประมาณ สอง ชั่วโมง แต่เราก็ยังไม่รู้นะ ตอนนี้หกโมงสิบหกนะ ก็เดี๋ยวเรา
หกเฮ้ยหกโมงสิบหก
หกโมงสิบหกเอ้ย แปดโมงสิบหก
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเช้า
งง ไม่ค่อยได้ตื่นเช้า งง แปดโมงสิบหกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราจบคอร์ส หก กิโลเนี่ย มันจะกี่โมงนะ ไป ไปเดินป่ากัน พอเราเดินเข้ามาในโซนเดินป่านะคะ ก็ทางเดินยังเป็นทางเดินง่ายๆอยู่นะ ก็ยังเป็นถนนค่อนข้างกว้างอยู่ ก็ต้องลองเดินไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ <laughs> แต่หนาวมาก ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดพักแล้วนะคะ ก็จากแคมป์เราประมาณ สองกิโล สองจุดสี่ กิโลเมตร นะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวข้ามสะพานไปนะคะ ไปยังอีกจุดหนึ่ง สองจุดสี่ กิโลเดินไม่ยากเลยนะ เดินแป๊บเดียวเนี่ย ทางมันเดินง่ายมากเลย และนี่หนาวขนาดไหนเดี๋ยวให้ดู อันนี้นี่ที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ
อุ้ยเกดต้องแค่
สุดอ่ะ นี่นะคะ ระหว่างตามทางนะเขาก็จะมีห้องน้ำแบบนี้นะ ให้เราสามารถแวะใช้ได้ฟรีนะคะ ก็ดีนะสะดวกดี
ไม่ต้องกลัวแบบไม่ต้องไปหย่อนในป่ากลางทางอะไรอย่างนี้
เออ คุณผู้หญิงอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำเข้านะ มีเป็นระยะระยะเลย
ทางก็สะดวกห้องน้ำก็สะดวกของกินก็สะดวกสะดวกหมดเลย
เออ
เนาะ
เป็นการเดินเขาที่ง่ายมากอะ
เออ
นี่เดินมาจะครึ่งทางแล้วนะ
ไม่รู้เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเออ
เออไม่รู้สึกเหนื่อยเลยอะ ก็เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานตรงนี้ไปนะคะ เพื่อไปยังจุดไฮไลท์ของคอร์สเดินป่าตอนเช้าของเราวันนี้ คือจุดเมียวจินอิเกะนั่นเอง ไป ข้ามสะพานกัน จากสะพานตะกี้ที่เราข้ามมานะคะ ก็เดินอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะ ก็จะถึงเมียวจินอิเกะ อีกนิดเดียว พอเราเห็นเดินเข้ามาใช่ไหมคะ ทางขวามือเราจะเห็นโทรีนะ ก็เดินให้เลี้ยวเข้ามาเลย แต่วันนี้คนเยอะเหมือนกันเนาะ ตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะพอเดินเข้ามาเออคนเยอะเหมือนกันตรงนี้ มาดูเมียวจินอิเกะเราจะต้องเสียเงินนะคะ ค่าตั๋วคนละสามร้อยเยน ก็สามร้อยเยนประมาณเก้าสิบบาท นะ ก็แบบนี้นะ เมียวจินอิเกะนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปจุดที่หนึ่งกับจุดถ่ายรูปจุดที่สองนะ จุดอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นค่อนข้างแฉะค่ะ ก็จะยืนไม่ได้ แต่ว่าในส่วนของจุดหนึ่งจุดสองเนี่ยเขาจะมีทางเดินเป็นไม้แบบนี้นะ ให้เรา เราก็สามารถเดินได้นะจ๊ะ คือวันนี้นะด้วยความที่แดดมัน แรงแล้วก็ไม่มีเมฆไม่มีอะไรนะ มันก็เลยทำให้ตรงเมียวจินิเกะเนี่ยค่ะ มันภาพมันสะท้อนลงน้ำในบ่อนะ ถ่ายรูปสวยมาก ถ้าใครแบบชอบถ่ายรูปนะ แนะนำให้เลยนะ ให้มาตรงนี้ แต่ต้องเดินมานะคะ อย่างเดียวด้วย แล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวสวย เอาที่สบายพอ
Okay.
นะ จากเมียวจินอิเกะแล้วนะคะ ก็เราต้องเดินไปตรงจุดตรงสะพานกัปปะนะ ก็ สามจุดหก กิโลค่ะ แต่ก็ไม่น่าเดินยากหรอกตอนเดินมาก็เดินได้เนาะ
ชิวๆ
ชิวๆ ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วนะ ก็
เราออกกี่โมงนะ
ไปค่ะ เราออกตอนแปดโมงสิบหก ชั่วโมงนิดนึง แต่คือเราเดินหยุดเดินหยุดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเนาะ มันก็เลย นานนิดนึง แต่ว่าก็เดินเรื่อยๆ สบายๆค่ะ คอร์สขากลับนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ในป่ามากกว่าเราตอนขามานะ แล้วก็จะมีจุดต่างๆ ให้เราแวะถ่ายรูปสวยมากเลย มีจุดหลายๆหลายจุดเลยอะที่แบบสวยมากลิ้นพันกัน มีหลายๆจุดมากเลยที่แบบถ่ายรูปแล้วสวยอะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงสะพานคัปปะแล้วนะคะ ก็วันนี้ทั้งสรุปนะ วันนี้เราเดินหกกิโลประมาณสามชั่วโมง เดินจิบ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 เดินวนไปวนมาแล้วเราก็กะจะมาพักกลางวันนะคะ ตรงข้างๆสะพานคัปปะก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่คอร์สกลางวันค่ะ นะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน รอบบ่ายเราจะเดินไปทางทิศตะวันตกของสะพานขับปะค่ะ โดยไฮไลท์จะอยู่ที่ไทโชอิเกะ ระยะทางไปกลับจากสะพานขับปะอยู่ที่เกือบเกือบ เจ็ดจุดแปด กิโลค่ะ นี่เราก็ทานกลางวันกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปต่อคอร์สอีกครึ่งหนึ่งของเรานะ ก็จะมีจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ที่เราจะไปดูเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไป เราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า เส้นเดินป่าเส้นรอบบ่ายของเรานะคะ มันจะค่อนข้างเดินติดริมน้ำเลยนะ แบบนี้นะ แล้วก็ระหว่างทางเราก็จะเจอน้องลิงเป็นระยะระยะค่ะ แล้วลิงที่นี่ชิลมากเลยอ่ะ เดินไม่ได้กลัวคนเลย ตรงนี้นะคะเป็นอนุสรณ์สถานนะทำเพื่อรำลึกถึงมิสเตอร์วอลเตอร์ เวสตันนะคะ เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษนะคะ ที่เข้ามาสำรวจในบริเวณนี้ในช่วงยุคเมจิหรือปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง แล้วเป็นคนที่ทำให้โลกรู้ว่าที่นี่สวยขนาดไหนค่ะ แต่บอกทริปนี้นะ เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีมาก
แม่เสือตอนนี้แม่เสือ
เออเป็นทริปแม่เสือ แต่พูดแล้วอะเราพูดแบบเจ็ดกิโลหกกิโลอะไรเงี้ย ดูเหมือนมันจะเหนื่อยนะ แต่จริงๆก็ไม่เหนื่อยนะ เพราะว่าทางมันเป็นทางที่ค่อนข้างเดินง่าย ไม่ได้เดินลำบากอะไร
โอ้ยคนแก่ๆยังเดินเพียบเลย
โอ้ แต่ว่าก็ต้องเตรียมพวกเรื่องเสื้อผ้าดูสภาพอากาศมาว่าช่วงนั้นหนาวแค่ไหนนะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อม
อืม อืม
เสื้อผ้าพร้อมรองเท้าก็พยายามใส่รองเท้าผ้าใบอะอย่างน้อยก็ต้องเป็นผ้าใบแหละ
อืม
ไม่ใช่เป็นบูทเดินป่าก็ต้องเป็นผ้าใบ
อืม
แต่ถ้าวันไหนอากาศดีๆนี่เดินง่ายมากวันนี้เย็นก็จริงแต่ว่ามันมีดงมีแดดใช่ไหม มันก็เลย ไม่เหนื่อยเออสดชื่น
สดชื่น
แสงสวยมาก นี่เราเหลืออีกห้าร้อยเมตรเราจะถึงจุดไฮไลท์ของเราในรอบบ่ายนะคะ ก็คือไทโชอิเกะ นั่นเอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไทโชอิเกะแล้วนะคะ สวยมากเลยตรงนี้แนะนำให้มาเลยนะ คือถ่ายรูปสวยมากอะ
คือลงรถบัสมาถึงเลย
แต่คือต้องเดิน เออ แต่ว่าคือถ้าใครนั่งรถบัสมันก็นั่งรถบัสมาได้นะ หรือถ้าใครนอนแคมป์แบบที่ Pim นอนก็สามารถเดินลงมาได้เหมือนกันจากตัวเอ่อสะพานกะปะนะคะ จะมาถึงตรงนี้เนี่ย สามจุดแปด กิโลนะ ก็เดินได้เรื่อยๆเดินได้ไม่ยาก ภูเขาลูกนี้นะคะ ชื่อว่ายาเกะดาเกะนะ เป็นภูเขาไฟค่ะ ที่ยัง active อยู่ด้วยนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สที่เป็นเดินป่าช่วงบ่ายของเรานั่นเอง ถ้าเดินมาแล้วเราจะเดินไปที่ ไทโชอิเกะเนี่ย เราก็จะต้องผ่านตรงนี้ก่อนค่ะ สวยมากเลยยังมีควันผุยๆ แต่ตอนนี้เมฆเยอะนะไม่ค่อยเห็น ถ้าไม่มีเมฆเราก็จะเห็นมันจะมีควันผุยๆออกมา ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่ขับปะสะพานขับปะนะคะ ก็เราเดินคนละรูทกับตอนที่เรามานะ ก็ระยะทางกลับก็ สามจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ก็ค่อยๆเดินไป แต่เราก็จะได้บรรยากาศคนละแบบกับตอนที่เรามานะ คือตอนนี้รอบตัวนะคะ อ๋อ มีคนแล้ว กำลังจะบอกว่าเออแอบเหงา กำลังจะมีคนเดินสวนแล้ว โอเคไม่เหงาแล้ว วันนี้นะ ตั้งแต่เดินมาทั้งวันนะ คอร์สเดินคอร์สนี้ คอร์สสุดท้ายเป็นคอร์สที่ดูลำบากสุด ดูจะป่าป่าที่สุด
คือบรรยากาศอะได้เลยอะ
เออ บรรยากาศคือแบบป่ามาก เดี๋ยวให้ดูอะ เนี่ย ป่าอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย
น้ำใสมาก แล้วรู้ตอนกลับเนี่ยอยากจะบอกว่าป่าสวยมาก คือถ้าเราเดินมาทางทางที่ Pim เดินนะ ถ้าทุกคนมานะ จะได้เห็นแบบนี้จ้า สวยไปเลย ขาดใจไปเลยอะตอนนี้ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะ คืออยากจะบอกว่าการเดินป่าของคามิโคจิเนี่ยไม่ยากเลย แล้วระหว่างทางคือสวยมากๆ ถ้าใครร่างกายพร้อมนะ ไม่อยากจะให้ขึ้นมาแล้วทำมาถ่ายรูปอย่างเดียว อยากจะให้ลองเดินป่ามากๆเลยอะแล้วยิ่งมาช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ช่วงที่มาแบบดีอะดีมากเลยสองสาวหลังจากที่วันนี้เราเดินกันประมาณเกือบสิบห้ากิโลก็ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสี่โมงแล้ว ก็มานั่งพักกันค่ะ ก็เอากาแฟนะ แล้วขนมมานั่งกิน ริมลำธารอ่ะ ดี เป็นไง
Mission complete
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยนะ เรื่อยๆเนาะเออแต่พรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะ
ยังได้เออ
ขาอาจจะแบบอ๋อเดินแบบเราว่า
เออ มันอาจจะมาพรุ่งนี้ วันที่สามนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปเช็คเอาท์นะ ก็อุปกรณ์ที่เราเขาให้มาวันแรกนะ
เพียบ
เราก็ต้องเอาไปคืนที่เคาน์เตอร์นะคะไปก็ตอนนี้อยู่ที่ bus terminal แล้วนะคะกำลังจะกลับนะ รอบนี้มาเที่ยว Kamikochi ก็ค่อนข้าง happy มากเลยนะคะ ก็เรามีจุดมุ่งหมายที่จะมาเดินป่า เราก็ได้เดินสมใจนะ แล้วรอบนี้ Pim เดินป่าทุก route เลย ก็ถ้าใครสนใจมารอบหน้าแล้วอยากจะมาลองเดินป่านอนแคมป์ดูนะคะ ก็เดี๋ยว Pim จะลิงก์ข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นไว้ให้ในข้อมูลของคลิปนะ แล้วไปเที่ยวที่ไหนมาอีกรอบหน้าจะมาทำวิดีโอให้ดูอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย